โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้มาพบผมชื่อครับ Surat46 นั่นเองนะครับนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ 3,000 เพชรทุกวันยันจบกิจยุครุ่งโรจน์นะครับ week นี้จะเป็นของ week 3นะ week บาเยิร์นนะ ก็มาทิอุสลายเซ็นเข้าตรง Black Friday นะครับนะ ส่วนโอลิเวอร์คานนี่มาเป็นแบบพวกเจอราดเหมือนพวกเจอราดเหมือนพวกลาอูนะครับนะแลก3ตัวได้ฟรีตัวหนึ่งตัวลายเซ็น แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวฟิลิปลามนะครับมาในไอ้กล่องสุ่มนะ กล่องเติมมันแหละ อ่ะส่วนเราไม่เติมก็3,000เพชรทุกวันเหมือนเดิมครับ ล่าลูซิโอนะครับ ลูซิโอตัวนี้น่าเล่นนะครับได้มาก็ได้อัพ OVR นะครับแต่ถ้าแลกก็แต้มยังไม่มีนะครับไม่น่าแลก โอลิเวอร์คานลิเบอรี่ก็น่าเล่นนะครับเก่งนะ ลิซาราซูปรับ work rate มาใหม่ด้วยนะครับ ก็มีเซโรเบโตตัวนี้น่าเล่นนะครับเซโรเบโตนะ ก็มีบาสเตียนแล้วมีตำนานใหม่ด้วยนะครับ ปิซาโร่นะครับตำนานใหม่นะครับ ทีมชาติเปรู อ่ะก็ วันนี้ก็มาล่าเหมือนเดิมครับลูซิโอจากสามเพชรจะออกหรือไม่มาชมกันครับ เปิดวันแรก โอ้โหวันแรกตาเด้งมา40หรือ10วะ ไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้ไม่รู้ว่าตาเริ่มต้นมาผมมีเท่าไหร่นะครับแต่ตาเด้งมานะครับ น่าจะ40ป่ะ เฮ้ย40ก็ได้112อยู่นะเฮ้ยไม่ใช่ดิ110 100เท่าไหร่วะ112เออ ใช่ป่ะ ไม่รู้แหละเปิดไปแล้ววะ เฮ้ยฝรั่งเศส เยลิส โอ้20นี่ว่ะใช่ป่ะ20นี่ กากจังวะ โอเควันแรกก็ถือว่าได้111ได้30จิ๊กซอว์ครับ ก็ได้ตาเพิ่มมาเป็น40อยู่ ไม่หลุดเลทมา112 113ให้หน่อยวะ113ก็ได้เยอะนะถัดมาอีกวันครับ ก็เป็นวันที่2นะครับของ3เพชรทุกวันนะของวีคที่3นะครับนะ วีคบาเยิร์น แพ็คก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนมากมันจะขายแพ็ค Friday นะครับแพ็ค Friday พวกได้จิ๊กซอ300นะ 2,000 F ส่วนเราก็ไม่มีวาสนาครับก็มาขอวาสนาจาก3เพชรแล้วกัน มีไหมตาเด้งมา100โอ้รอบนี้ไม่มีตาเลยครับ น่าจะตรงเลทว่ะ ถ้าตาไม่เด้งอะตรงเลทแน่นอนเลย วอล์ก โอ้ไอ้นี่อีกแหละวอล์กอยู่ตรง rate 110ก็เหมือนตรง rate นะครับผมบอกเลย110ก็เหมือน109อ่ะ <laughs> แต่เสียงเดียวมันวอล์ก กำจัดเลยว่าวันสอง โอเคมาถัดมาอีกวันครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แพ็คไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะแพ็คมีแพ็ค111ถึง115ครับแต่ไม่น่าลุ้นนะ เปลืองเพชรไปหน่อยวะผมว่า เปลืองไปหน่อยวะแต่เรามาลุ้น3เพชรเอาดีกว่า อันน่าลุ้นอ่ะมันจะมีแพ็ค22,050อ่ะ22,050เอ้ย22,500ดิเฮ้ยตาเด้งว่ะ อุ้ย อุ้ย101อุ้ยใช่ปะ ใช่ดิตาเด้ง101ดิ เฮ้ย เอาแล้วไงลูซิโอมาจริงว่ะ เอาแล้วไง โอ้ โอ้บาสเตียน โอ้นึกว่าลูซิโอ โอ้115แตกเฮ้ยแม่งลั่นจัดเลยวันนี้ เฮ้ย โอ้เกินไปโอ้ขนคิงลุกเลย โอ้เปิดมาไม่เคยจะได้115มาแล้วครับ115ครับ โอ้จาก 3,000 เพชรมันมีจริงว่ะเฮ้ย มันมีหลุดเลทมาจริงว่ะ 3,000 เพชร115เห็นแต่คนอื่นได้โอ้250จิ๊กซอก็ได้อยู่ แต่ทำไมไม่เป็นลูซิโอวะ สูตรจิ้มดูว่ะสูตรจิ้มลูซิโอว่ะแต่ได้โอ้แม่งจิ้มลูซิโอมันต้องออกลูซิโอดิเฮ้ย โอ้ออกบาสเตียนเฉย โอเคโอเคโอ้โหก็ดีว่ะ115ว่ะ OVR สูงสุด week นี้แม่งเฮงจัดว่ะ week 3แม่งเฮงแล้วผมถือว่าเฮงแล้วได้115นะ มาครับถัดมาอีกวัน เฮ้ยเมื่อวาน ได้115ครับไม่อยากจะขิงเท่าไหร่หรอก แต่ไม่ได้ขิงนะอันนี้แบบ โอ้เปิดมาเพื่อนๆก็จะเห็นผมเกลือมาทั้ง week 1 week 2เกลือมาตั้งแต่กิจฟุตตี้เวิร์ดแล้ว โอ้มาลั่น115วัน week 3ของ week บาเยิร์นเฉยว่ะ โอเคนะสำหรับกิจนี้ผมถือว่า บรรลุละ115มาละจาก 3,000 เพชรนะครับดันด้นทำคลิปมา ไม่ว่าจะ week ไหนก็เปิดให้ดูเฮ้ยแต่ตาเด้งอีกแล้วว่าลูซิโอมาไหมโอ้โหเด้งมาเท่าไหร่40 112ปะเมื่อวาน220วันนี้206โอ้112ว่ะ40จิก40แต้ม ใครวะ112ยังไม่มีหลายตัวอยู่นะ เฮ้ยเนเธอร์แลนด์เฉย เดลิกโอเคโอเค60จิ๊กซอ สวย ผมจิ้มลูซิโอนะแต่มันมาเป็นเดลิกวะ CB เหมือนกันอยู่แต่ความหมายคือมันต้องเป็นลูซิโอ115ดิ เฮ้ยสวยสวยมาแบบ112 112เรื่อยๆอย่างนี้ก็ดีดิ มาครับถัดมาอีกวันครับ อ่ะวันนี้มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรครับก็มีแพ็คใหม่เข้ามานะเป็นแพ็ค112ถึง115นะครับ คุ้ม 400% 22,500 นะครับเพชรแล้วก็ 1,500 FC นะผมว่าน่าลุ้นนะแพ็คนี้น่าลุ้นน่าลุ้นใครมี FC หรือใครมีเพชรก็สามารถลุ้นได้นะแต่ผมเก็บเพชรไว้ทำคลิปนี่แหละ3เพชรทุกวันให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอใช้สูตรเหมือนเดิมครับจิ้มลูซิโอแล้วลูซิโอ จะมาหรือเปล่า มาแล้วลูซิโอ ตาเด้ง วันนี้ตาไม่เด้งว่ะ อู้น่าจะตรง rate ครับคุณดู โอ้วอล์กอยู่เว้ย อุ้ยอังกฤษ โอ้ซีเวลโอ้หนักเอ้ยอังกฤษแล้ว LB ตัวเดิมมึงไม่ต้องวอล์กก็ได้นะ วอล์กไม่เสียวดิ้น มาถัดมาอีกวันครับ วันนี้ก็ ขอแล้วกัน ขอแล้วกันวันนี้ สัก112บวกแล้วกัน นี่แต่ผมชิวแล้วนะ คือเปิดแบบชิวแล้วเอาจริงนะ week นี้ผมเปิดชิวแล้วเดี๋ยว week หน้าผมมาล่า115ครับมีหลุดมาแล้วนะมีหลุดมาแล้ว ลิเบอรี่มาลิเบอรี่ลิเบอรี่มาดิ ลิเบอรี่ลิเบอรี่มาดิวันนี้ ลูซิโอดิมาดิ ลูซิโอลูซิโอมาดิ สูตรคิกมาวะ มาตาเด้ง ตาไม่อยู่แล้วว่ะ สงสัยตาไม่อยู่แล้ว ตามันออก115ให้แล้วไงสงสัยมันไม่อยู่แล้ว มาไหม115เลย ใครวะ โอ้ไอหน้านี้อีกแล้วหน้าเดิมๆอีกแล้วอ่ะก็ถัดมาอีกวันครับ ก็เหมือนเดิมครับ3,000เพชรเราทุกวันนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับไปเลยไม่ต้องมีทรงมีสูตรนะแต่ขอจิ้มหน่อยทีนึง ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย ขอจิ้มหน่อย นั่นแหละส่งท้ายหน่อยส่งท้ายหน่อยเร็วๆ เรียกว่าจิ้มส่งท้ายครับลูซิโอ115มาแล้วครับผมสติดไอดีผม ตามนั้น ก็ตรง rate อีก โอ้โหครับดานจูมาอู้ไม่เห็นหน้ามึงนานแล้วนะ ไม่เห็นหน้ามึงนานแล้วมึงมาให้กูเห็น <laughs> โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับดันจูมาโอ้นี่ week 3โอเคยิ้มว่ะยิ้มหวานว่ะ ยิ้มหวานแล้วว่ะน้องๆพี่ๆผมยิ้มหวานแล้วว่ะ week 3ว่ะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับนะแล้วเจอกันใหม่นะครับ week 4แล้วล่า week ยูเวนตุสต่อนะครับนะ อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับ Week 4ผมมาเนี่ยครับล่า week ของยูเวนตุสนะ3เพชรทุกวันมาดูว่า115มันจะลั่นอีกไหมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บุยบุย